Z9X นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนหลวงนะครับผมก็ได้เอาโทรศัพท์ทั้ง2ตัวนี้นะครับผม iQOO ครับ Z9X ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง iQOO เลยนะครับผมก็พามาเที่ยวกันนะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศรอบๆที่สวนหลวงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมภาพถ่ายจาก iQOO Z9X นะครับผม ไปดูกันครับ มา ถ่ายกันนะครับ Z9X ดูวิว ที่ถ่าย ผมเปิดแบบตัวช่วย 9 ช่อง นะครับ ก็คือเราจะถ่ายภาพได้ดีขึ้น แล้วก็มีแบบฟังก์ชันต่างๆนะครับ พวกระดับน้ำอะไรเงี้ยครับหรือในส่วนของตัวการแจ้งเตือน นะครับ มันก็จะถ่ายภาพแบบ ได้ดีขึ้น นะครับ auto focus เขาเนี่ยก็ไวเหมือนกัน นะครับผม แล้วก็ในอย่างภาพถ่ายครับตัวอย่าง นี่เลย นะครับ เดี๋ยวเราลองมาโฟกัสที่ตัวดอกบัวดูนะครับ ไปดูดอกบัวทางนู้นก็ได้เดินตามมานะครับ ก็จะซูมแบบตัวดอกบัวเข้าไปใกล้ๆ คือสามารถซูมได้ไกลสูงสุดถึงแบบ10 เท่านะครับ ก็เก็บรายละเอียดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแสงธรรมชาติ แล้วก็เป็นที่แบบแสงน้อยนะครับ บางโหมดบางฟังก์ชันเนี่ยเราก็ต้องอาจเปิดแบบผู้ช่วยในการแบบ ถ่ายภาพนะครับ ผมแบบจะได้เก็บแบบ รายละเอียดได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แสงก็จะน้อยนิดนึง ครับผม โอเค คือตรงนี้มันก็เป็นแบบเป็นวอลเป็นฉากเป็นกำแพงเลยครับ คือเรา ถ่ายเซลฟี่ตัวเองก็ได้นะ อย่างตรงนี้ ถ่ายภาพคนนะครับ แล้วแอบมีน้องขึ้นมานอนอาบแดดด้วย นอนอาบแดดใช่ไหมเนี่ยก็เชีย <laughs> มีกอซิลล่าแอบนอนอาบแดดด้วยนะครับ สวยดีครับอย่างมุมสะพานตรงนู้นนะครับ
ก็จะเริ่มต้นจากภาพถ่ายบุคคลนะครับผมในการถ่ายภาพก็จะใช้เป็นในส่วนของตัวกล้องหลังนะครับก็จะเป็นการถ่ายที่แบบว่าหน้าชัดหลังละลายนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องหน้านะครับก่อนที่ผมจะออกไปตัดผมอีกแล้วก็ตอนเย็นนะครับผมเอาทั้งคนบ้างแล้วก็วิวบ้างนะครับ ก็เริ่มมาเปลี่ยนเป็นคนบ้างแล้วก็ถ่ายในเวลากลางคืนนะครับผมหรือที่แสงน้อย นะครับก็เก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลารอสักพักหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันจะได้ประมวลภาพออกมาได้ดี นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายอื่นๆกันต่อนะครับผม อันนี้ผมก็จะเป็นการถ่ายที่บ้านไว้นะครับก็จะเป็นการซูมเข้าไปนะครับผมสูงสุดเลย 10x เห็นนกเขานะครับผมแล้วก็ไปเที่ยววัดอรุณ นะครับที่สภาพอากาศเนี่ยแดดแจ้มากๆเลยนะครับผมกลางแจ้งนะครับร้อนมากๆเลยนะครับวันนั้นนะครับผมโอเคครับก็หาภาพเก่าๆเจอนะครับก่อนหน้านี้นะครับได้มาทำการถ่ายภาพไว้ ก่อนแล้วนะครับผมที่สวนหลวงเหมือนกันครับแต่เป็นวันที่แดดจ้ามากๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ่ายทั้งบุคคล อันนี้จะเป็นการถ่ายระยะใกล้ครับ แล้วก็ถ่ายย้อนแสง นะครับผม ก็เลือกในการโฟกัส หน้าหลัง นะครับแล้วก็เก็บ landscape องค์ประกอบโดยรวม นะครับ โอเคครับก็จะมีภาพมาให้ชมประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของบอมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม